เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะคะ เป็นการอัปเดตราคากลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาให้กับเกษตรกร ผู้ปลูกมันสำปะหลังปีผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า งวดที่แปดนะคะ และเช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ สำหรับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ การชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ปีผลิต หกสี่ทับหกห้า งวดที่ แปด สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง กับกรมส่งเสริมการเกษตร ที่มีวันที่เพาะปลูกตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม หกสาม โดยระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีระยะเวลาเก็บเกี่ยวนับจากวันที่เพาะปลูกไม่น้อยกว่า แปด เดือน แต่ไม่เกิน สิบสอง เดือน หัวมันสำปะหลังสดเชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กิโลกรัมละ สาม บาท ฉะนั้นการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างในงวดนี้นะคะ เมื่อคำนวณส่วนต่างจากราคาเป้าหมายกับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงแล้ว ราคาอ้างอิงในครั้งนี้สูงกว่าราคาเป้าหมาย กิโลกรัมละ สองจุดห้าศูนย์ บาท จึงไม่มีการจ่ายเงินส่วนต่างให้กับเกษตรกรในงวดที่ แปด นี้นะคะ ประกาศณวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า